อย่างเจ๊จ้อเนี่ยเคสเจ๊จ้อเนี่ยเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด แล้วสงสารทุกวันนี้ก็ต้องมานั่งเปียแชร์ เป็นหนี้ตั้ง 80,000 ตอนเนี้ยหนี้ที่ตัวเองไม่ควรจะต้องมีอ่ะ เป็นหนี้ที่ตัวเองไม่ควรจะต้องมีอ่ะ 80,000 กว่าบาท มันใช่เรื่องหรือเปล่าล่ะ อยู่แบบสบายสบายก็ดีอยู่แล้วจะมาทำให้ตัวเองเป็นหนี้แล้วเป็นหนี้เพื่อคนอื่นไม่ได้เป็นหนี้เพื่อตัวเอง ถ้าเป็นหนี้แล้วแบบตัวเองแบบได้เอาเงินที่ตัวเองเป็นหนี้มาใช้มากินก็ว่าไปอย่าง แต่นี่เป็นหนี้เพื่อแบบต้องไปแบบหาเงินใช้เขาเพราะว่าของที่เอามาลงขายไม่ได้เลย ไม่มันต้องดูก่อนว่าคนดังเอามาขายให้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนมึงก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนไม่มีความรู้พูดตรงๆหนึ่งเขาไม่มีความรู้ แล้วบุคลิกเขามันไม่ชวนให้ อะไรอ่ะ บุคลิกเขามึงก็ดูไอ้เจ๊จ้ออ่ะขนาดแกจะกินข้าวแต่ละทีแกต้องแบบไปตามหากระทะที่แกแบบกว้างออกไปนอกบ้านอย่างเงี้ย ชามข้าวไก่อย่างเงี้ย แล้วมึงมาขายอาหารเสริมแล้วใครจะซื้อ ก็ต้องตื่นก่อนอะใครจะซื้อพวกมึงจะซื้อไหม อะจะทอดปลาทูทีหนึ่งก็ต้องไปหาแบบ หากระทะมาทอดอย่างเงี้ย มึงจะซื้อเหรอเอากูถามก่อน มึงจะซื้อเหรอ กูคนหนึ่งแล้วมันไม่ได้ไงมันไม่ได้เขาไม่ใช่มาสายขายความงาม เขาไม่ใช่มาสายขายความงามเขาไม่ได้มาสายบิวตี้ เขาเป็นสายคอนเทนต์ตลก เอาเขาเป็นสายคอนเทนต์ตลก เขาเป็นสายคอนเทนต์ตลก เขาสร้างตลกความตลกขบขันได้ อันนี้เอาของไปลงให้เขาอย่างเงี้ย แล้วเขาขายไม่ได้ทำไงอ่ะ แล้วเขาก็ต้องหาเงินให้คุณอ่ะ เอาดิฉันถามแค่นี้แหละว่า ถ้าคนเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันจะทำแบบนี้ไหม คนเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันจะทำแบบนี้เหรอ ไม่รู้นะคุณอาจจะทำแต่ถ้า สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่าถ้าเป็นดิฉันดิฉันไม่ทำ ดิฉันไม่ทำ ดิฉันไม่ทำเอาเพื่อนมาเป็นลูกค้าไม่เอา เอาเพื่อนมาเป็นลูกค้า ไม่ทำ ทำไมต้องเสียเงินตั้ง 80,000 ก็ไอ้นี่ไงดอกด้วยอะไรด้วยไงแชร์ไง แชร์คุณก็รู้อยู่จะเปียร์แชร์แต่ละทีอ่ะมันก็ต้องแข่งกันไง ดอกไง ลงน้อยจะเปียได้เหรอ ดิฉันไม่ได้เล่นนะบอกก่อน ว่าดิฉันไม่ได้เล่นนะแต่ดิฉันก็รู้อยู่ คนแถวบ้านก็หากินอย่างนี้กันทั้งนั้นน่ะ หมุนเงินไง หมุนเงินไง กินขนมปังอ้วนไม่เป็นไรค่ะพี่กินชิ้นเดียวขอกินชิ้นเดียว ขอกินชิ้นเดียวอยากกินกับกาแฟมันไม่มีอะไรกินอ่ะ อยากกินกับกาแฟขอกินเถอะ
นู่นนะที่ก็ให้มา นั่นน่ะที่เธอ ที่ว่ากินจากกาแฟ
แล้วแบบพี่สตางค์มาพูดยิ่งพี่สตางค์มาพูดไงว่า พอเราพูดเรื่องนี้เมื่อคืนไงแล้วมันก็ร้อนตัวมั้งก็เลยมาด่า เดี๋ยวแต่ตอนกลางคืนก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวประชุม เดี๋ยวต้องประชุมสังคายนาก่อนเดี๋ยวคืนนี้ก่อน เดี๋ยวมึงเจอประชุมสังคายนา มันต้องมีการสังคายนากันเกิดขึ้น สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ ตอนกลางคืน เดี๋ยวมันต้องมีการสังคายนาใช่ค่ะมันต้องมีการสังคายนากันเกิดขึ้น แล้วมึงไม่ต้องไปขู่เขา ไปขู่เขาไปอะไรเขา ส่งนู่นส่งนี่ไปด่าเขา เจ๊จ้อว่ายังไงเจ๊จ้อก็ตื่นหรือยังเจ๊จ้อเนี่ย ตื่นนะ พัก อย่ามานั่งเป็นหนี้เพื่อคนอื่นมันไม่ถูก อย่าไปนั่งเป็นหนี้เพื่อคนอื่นค่ะ หาเงินเลี้ยง พอชอก็พอทนแล้ว หาเงินเลี้ยงพอชอก็พอทนแล้วยังมานั่งเป็นหนี้เพื่อคนอื่นให้คนอื่นมันอยู่สุขสบายจากการเป็นทุกข์ของเรามันไม่ถูกค่ะ มันไม่ถูกค่ะมันใช่เรื่องที่เราต้องทำไหมคะไม่ใช่ค่ะ อย่ามาหากินอย่ามาแบบเหมือนที่พี่ณวัฒน์แกบอกอย่ามาทำนาบนหัวคน อย่าให้คนอื่นมาทำนาบนหัวเราไม่ได้ค่ะ อย่าให้มันมาทำนาบนหัวเรามันไม่ได้ค่ะ วะอย่ามากลัวติดคุกอะไร ทนายมี ให้เขาช่วย มันไม่มีอะไรเลวร้ายเท่ากับการเคยไปอยู่แดน7มาแล้วหรอก อันนี้มันจิ๊บจิ๊บ แดน7ก็อยู่มาแล้วก็ต้องตื่นก่อน เข้าไปใหม่ก็เหมือนเราไปเยี่ยมบ้าน feel แบบกลับไปเยี่ยมบ้าน กลัวอะไร ก็เหมือนกลับบ้านเก่า มันก็เหมือนกับการที่เราได้กลับบ้าน อันเนี้ยเล็กน้อยมาก อันเนี้ยเล็กน้อยมากจิ๊บจิ๊บมาก เหมือนเราได้กลับบ้าน กลัวอะไร โอ้ยมันจะไปห่วงมันหรอกไอ้หลามอ่ะ มันจะไปห่วงมันหรอกไอ้หลามอ่ะมันเอาตัวรอดได้ เดี๋ยวดูแลให้ เดี๋ยวดูแลให้ เดี๋ยวเอามาขัดผิวฉวีวรรณขัดสีฉวีวรรณ เจ๊ฝอยนี่ก็ไม่ค่อยจะเตือนจะอะไร อยู่ด้วยกันแทนที่จะเตือนกันบ้างอะไรบ้าง ไม่เตือน เจ๊ฝอยนี่ก็ไม่ตื่นแทนที่จะเตือนกันบ้างว่า แม่อย่าเลยอย่า ไม่เตือน แทนที่จะบอกจะเตือนกันบ้าง เตือนแล้วไม่ฟังเอา <laughs> แต่นี่จะเตือนแกบ้างว่าอย่าทำอย่าอะไร อันนี้ไม่ช่วยกันเตือน สงสารแก สงสารแก สงสารแกไง